มาถึงร้านพี่ชายแล้วนะครับ
ดีลูกค้าก็หาพี่
กระแตไม่มีเลยเหรอพี่
ไม่มีเข้าเลยครับ
อ๋อไม่มีเข้าเลยพี่ชายบอกมีอาทิตย์เดียวเองอ่ะ
ได้ที่แล้วเราได้ไป
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่มีเข้าเลยนะครับกระแตมีแค่อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์เดียวเอง
แต่ว่าลูกค้าอยากได้ตัวเมียไว้ผสมพันธุ์อะไรเงี้ยพี่
ได้ เดี๋ยวผมจะลอง
ค่ะ
สั่งไปเรื่อย
อ่าได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรอเนาะ
อ๋อ กำลังสั่งของอยู่อะเนาะ
อ่า
อาทิตย์นี้มีดงไหมครับ
ๆมีครับกระรอกดง
พี่ชายมีดงอาทิตย์นี้
ดงป่าทองเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ
เอ๊ะน้องเหมียวตัวนี้คล้ายๆแมวไทยโบราณเลย ใช่ไหมฮะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะนี่ไอ้นั่นวิเชียรมาศ
วิเชียรมาศนั่นไงเนื่องจากที่เห็นสีอาจจะยังไม่เข้มเพราะว่ายังเด็กอยู่นะครับ
เด็กใช่
ยังเด็กอยู่วิเชียรมาศ
โต จะขึ้นครบ
ไม่ทราบว่าที่นี่ขายวิเชียรมาศเท่าไหร่ครับ
ถ้าแต้มไม่ครบนี่ขาย1,800
อ๋อแต้มไม่ครบหมายถึงว่าไม่ครบ9จุดองค์ประกอบของเขาคือขายอยู่1,800
ใช่ถ้าเกิดแต้มครบก็3,500
ถ้าแต้มครบสมบูรณ์3,500ทีนี้ก็จะแล้วแต่เกรดแมวอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ของอุทัยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
แล้วแต่เกรดความสวยอีกทีถ้าสวยขึ้นเรื่อยๆก็ต้องขยับราคาขึ้นตามความสวย
ก็จะ ทองตามอายุใช่ไหมคะ
ก็คือสตาร์ทนะครับสตาร์ท แต้มครบตามตำรานะครับสตาร์ท3,000 3,500 3,500แต่ว่าแล้วแต่เกรดความสวยด้วยถ้าสวยก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เดิมครับ
เช่นแต้มเข้ม แต้ม mark สวยแต้มเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะสวยขึ้นไปเรื่อยๆอีกราคาก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆอีก โอ้โหดงเต็มเลย อันนี้เป็นดงจังหวัดอะไรครับ
ของจังหวัดอุทัยครับ
อุทัยธานีนะครับดงอุทัยราคาหน้าร้านเท่าไหร่เนี่ยพี่
ครับตัวละ1,000เดียวเท่านั้นครับ
ตัวละ 1,000 บาทนะครับดงอุทัย ตัวนี้เกาะทองไหมพี่
เกาะทองอุทัย
เกาะทองอุทัยนะฮะ
สียังไม่ออกนะครับ
อ๋อ
ลง
สียังไม่ออกเพราะเขายังเล็กอยู่
มันยังเล็กอยู่ครับโตขึ้นเนี่ยแหละครับสีถึงจะเป็นสีทอง
อ๋อต้องรอโตขึ้น
ลูกค้าส่วนใหญ่ใช่ครับลูกค้าคนที่ขาดความเข้าใจในเรื่องสีของกระรอก อาจจะมองว่านี่เป็นดงธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันอยู่ในประเภทของดงเกาะทอง ครับเพียงแต่ว่าในระยะนี้เนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของอาหารการกินมันส่งผลต่อสีของกระรอกก็เลยทำให้สีมันออกมาอาจจะยังไม่ทองครับแต่แน่นอนว่าโตขึ้นสีมันทองครับ
ต่อสีของกระรอก อันนี้พี่ชายอธิบายว่าดงอุทัยตัวเนี้ยมันอยู่ในกลุ่มดงเกาะทองแต่ว่าไซส์ยังเล็กอยู่สียังไม่เด่นชัดมากและอีกอย่างหนึ่งคือช่วงเนี้ยช่วงแล้งอาหารการกินเขาเลยทำให้เขาสียังไม่ดีมาก
ใช่ครับมันก็คือดงเกาะทองนี่แหละ ใช่ครับ
อาหารการกินเขาน้อยเลยยังทำให้สีไม่ดีมากเนื่องจากอากาศร้อนจัดนะครับแต่เขาก็คือดงเกาะทองและในอนาคตโตมาก็จะเป็นสีเกาะทองเหมือนปกติ
ใช่ครับ
ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 1,000 บาท
ส่วนใหญ่จะกังวลว่าโตขึ้นมันจะเป็นดง
กลัวจะไม่ทองใช่ไหมครับ
มันจะไม่ทองจริงๆ
อ๋อพี่ชายบอกจริงๆการันตียืนยันว่ามันเป็นดงเกาะทองนะ
เกาะทอง ทองแน่นอน
เกาะทองแน่นอน พอดีเขาอาจจะไปรู้จักกับดงที่ ดงปลาจีนใช่ไหมพี่ที่ว่าสีเข้มแต่เด็ก
ใช่ ไปเทียบกัน
ไปเทียบกับดงปลาจีนซึ่งเป็นดงคนละพื้นที่
ใช่
ความแตกต่างของสายพันธุ์สีที่ออกมามันจะแตกต่างกัน แต่ว่าโตมาก็นี่ก็อยู่จัดอยู่ในกลุ่มดงเกาะทองอยู่แล้วนะครับ แล้วดูติดมือจังเลยอ่ะเชื่องแล้วเนาะ
เชื่อง
ตอนนี้มีเป็นไซส์นี้ไซส์เดียวใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ครับตอนนี้มีไซส์สวยเลย
อ๋อมีไซส์เดียวเลย
ส่วนไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่มี
อ๋อมีไซส์ใหญ่เลยมีอยู่ใช่ไหมครับ
เหมือนกัน ไซส์ใหญ่เฮียเลี้ยงติดมือเรียบร้อย
อ๋อไซส์ใหญ่เลี้ยงติดมือให้แล้วมีอยู่อ๋อนี่ไง อันนี้ก็คืออุทัยเหมือนกัน
อุทัยเหมือนกันครับ
สีเริ่มมาแล้ว สีเริ่มขึ้นมาแล้ว ให้ดูแขนกับตัวคนละสีกันนะฮะเนี่ยฮะเกาะทองเริ่มมาแล้วนะครับ แขนจะเป็นสีเทา ตัวเริ่มเป็นสีทองแล้ว อันนี้คือไซส์ใหญ่ทำเชื่องของพี่ชายนะครับพี่ชายขายเท่าไหร่ครับไซส์ใหญ่ทำเชื่อง
ขายตัวละพันเท่ากันครับ
โอ้ตัวละพันเท่ากัน
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่ามันก็คนละกลุ่มคนเลี้ยงอีกเนาะเพราะคนก็ชอบแบบนี้ก็เขาบอกว่าอยากเลี้ยงเองตั้งแต่เด็กจะมีความรู้สึกผูกพัน
ใช่ คนอยากเห็นพัฒนาการในการเลี้ยงบางคนอยาก
แต่บางคนก็เอาไปนี้สำเร็จรูปก็คือว่าไม่มีเวลาดูแลไม่มีเวลาป้อนมาก
ดูแลง่ายเลี้ยงแล้ว
พอจะกินเองได้แล้ว
เลี้ยงแล้วไม่ประสบความสำเร็จสักทีเลี้ยงแล้วไม่รอดก็
<laughs> เลี้ยงเราไม่รอดสักทีก็เอาไซส์นี้ไปตัวเลือกที่ดีในราคาเดียวกันด้วย
เป็นตัวเลือกที่ดี ใช่
โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่ชาย
อันนั้น